ยีนลีวายสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวการส่งของนะคะ ชุดนี้ลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะพี่ ตัวนี้เป็นงานพรีเมียมนะ มาดูใกล้ๆเลย งานพรีเมียม เอว 32ป้ายหนังรุ่น 511 นะคะ BE นะตัวนี้ BE ค่ะ ไปนะคะงานนี้ในเอว 40 ค่ะป้ายกางเกง42 วัดจริง 40 นะคะรุ่น 501 ค่ะ เอว 34ค่ะรุ่น 502 ค่ะ สังเกตนะคะป้ายถ้ารุ่น 502 เนี่ย จะเป็นขาเล็กนะคะ ขาเล็กถึงขั้นเดฟนะคะ มีรุ่น 501 เอว 29 ค่ะ เอว 29 นะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะหวังชิ้นนี้นะคะมาเริ่มกันเลย ชิ้นนี้จะส่งไปลาดกระบังกรุงเทพค่ะ ชิ้นนี้ส่งไปสีคิ้วโคราชนะคะ ชิ้นนี้ส่งไปพิมายโคราชค่ะ ชิ้นนี้สองตัวนะคะ ส่งไปกำแพงแสนนครปฐมสำหรับลูกค้าท่านใดมีความประสงค์เก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้หรือ แอดไลน์โทรมาสอบถามกับทางร้านได้ค่ะ